ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ลมพายุพัดกระหน่ำเข้ามาอย่างรวดเร็วและจากไปรวดเร็วเช่นกันทั่วร่างของเฉินเซี่ยงเปรอะไปด้วยฝุ่นดินตั้งแต่แผ่นอกของเฉินเซี่ยขึ้นไปเปลือยเปล่ายามนี้เฉินเซี่ยงค่อนข้างตาพร่ามัวนี่เจ้าโง่ รีบตื่นเร็วเข้าฮ่าฮ่าฮ่านี่มันเช้าแล้วนะหลงซี่อีหัวเราะอย่างสนุกสนานยามปกติดินแดนนรกร้างทางใต้นั้นมืดมิดแต่หลังจากพายุผ่านไปท้องฟ้าสีดำทมิฬกลายเป็นสีครามกระจ่างใส เมฆขาวนวลลอยแขวนอยู่บนท้องฟ้าสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์อันร้อนแรงได้อย่างชัดเจนและกลิ่นหอมก็เริ่มโชยเข้าสู่ดินแดนนรกร้างแห่งนี้อีกครั้งเฉินเซี่ยงลืมตาขึ้นก่อนจะตะโกนขึ้นด้วยความตกใจ ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ยเฉินเซี่ยงสะบัดตัวเอาฝุ่นดินออกจากร่างก่อนจะมองเห็นตนเองยืนอยู่บนภูเขาสูงที่เพิ่งก่อตัวขึ้นเฉินเซี่ยงกลืนเม็ดยาพื้นฐานแท้จริงเข้าไปเล็กน้อยเพื่อฟื้นฟูปราณที่ใช้ไป1 ชั่วโมงผ่านไปเฉินเซี่ยงฟื้นฟูปราณได้ 80% เฉินเซี่ยงใช้ปีกแห่งหงเพลิงแล้วออกบินอย่างรวดเร็วเพื่อตามหาสถานที่แห่งหนึ่ง ยามนี้ภูมิประเทศของดินแดนนรกร้างทางใต้ได้เปลี่ยนไปแล้วซึ่งเฉินเซี่ยงไม่อาจจำทางได้ผืนป่าได้สูญสิ้นไปแต่ไม่นานพวกมันย่อมเจริญเติบโตขึ้นใหม่ ด้วยความที่แท่นบูชายันถูกทำลายไปแล้วทำให้ปราณปีศาจหลงเหลือให้เห็นอยู่ไม่มากนัก ปราณปีศาจที่ครอบคลุมดินแดนนรกร้างแห่งนี้ได้หายไปหลังจากแท่นบูชายันถูกทำลายไปทำให้เหล่าปีศาจที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ส่วนใหญ่ได้ตายไปแล้ว ไม่นานเฉินเซี่ยงก็พบกับภูเขาที่เหล่าศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะด้วยร่วมกันวางข่ายพลังเอาไว้ แหล่งกบดานของเหล่าสหายของเฉินเซี่ยงอยู่ขอบนอกสุดของดินแดนซึ่งห่างจากแท่นบูชาอย่างมากทำให้มันไม่ได้รับผลกระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากมุมสูงบนท้องฟ้าเฉินเซี่ยงมองเห็นคนอยู่ไม่กี่คนบนยอดเขา หนึ่งในนั้นคือเห่าตงชิงอีกคนคือเหยาไห่เฉิงส่วนคนอื่นๆที่อยู่ด้วยต่างเป็นนักสู้ระดับ3และ4ขอบเขตนักสู้แท้จริงของนิกายอื่นๆเฉินเซี่ยงโฉบลงมาจากบนฟ้าก่อนจะร่อนลงที่ยอดเขาเขาหัวเราะพลางกล่าว ท่านบูชายันโดนพังราบไปแล้วตอนนี้พวกเราไม่จำเป็นต้องกังวลเจ้ามันแข็งแกร่งเกินไปแล้วด้วยตัวเจ้าคนเดียวกลับสร้างผลกระทบขนาดนั้นข้าละนึกว่าดินแดนแห่งนี้จะถูกเป่าจนราบซะแล้ว เห่าตงชิงหัวเราะพลางกล่าวเฉินเซี่ยงเดินเข้าไปในภูเขาและได้เห็นคนอื่นๆผลกระทบที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ช่างใหญ่หลวงนักในความคิดของคนอื่นๆอำนาจของผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เทียบได้กับอำนาจของนักสู้ขอบเขตนิพพานแต่เฉินเซี่ยงเองอยู่เพียงระดับ5ขอบเขตนักสู้แท้จริงฮีฮีพลังงานที่อยู่ภายในแท่นบูชายัญค่อนข้างแข็งแกร่ง เลยทำให้เกิดผลกระทบมากขนาดนั้นเฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวขณะที่ซู่เซียนเซียนหยิบเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดฝุ่นทรายที่อยู่บนหน้าของเฉินเซี่ยงทั่วทั้งร่างของเฉินเซี่ยงเองก็เปรอะไปได้ฝุ่นทราย ทำให้เขาดูราวกับเพิ่งเดินผ่านหล่มดินมาท่านพี่ท่านหมายถึงเราไร้ซึ่งอันตรายแล้วใช่ไหม ทั้งสัตว์ปีศาจและมนุษย์ปีศาจเองก็ไม่มีอยู่แล้วเหลิงยู่หลานกล่าวข้าก็ไม่แน่ใจ แต่ยังไงซะเจ้าก็ต้องเชื่อฟังข้าและอยู่ที่นี่ไอ้พวกนิกายฝ่ายปีศาจรู้แต่วิธีหดหัวเมื่อถึงเวลาที่เราสามารถออกไปเราจะค้นหามันแล้วฆ่ามันทิ้งให้หมดเพราะพวกมันวางแผนลวงพวกเราไปบูชายัญ ให้มันรู้ไปว่าศิษย์นิกายฝ่ายธรรมะอย่างเราไม่ได้ข่มเหงได้ง่ายๆยิ่งเหลิงยู่หลานกล่าวนางก็ยิ่งโมโหหากนางรู้ว่าศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนางคงแบกกระบี่ยักษ์ของนางมุ่งหน้าไปหาพวกมันแล้ว เฉินเซี่ยงและซู่เซียนเซียนต่างยิ้มนิสัยของเหลิงยู่หลานช่างร้อนแรงนักถึงแม้นางจะเป็นศิษย์ของหุบเขาเหมันก็เถอะข้าคิดว่าหลังจากแท่นบูชายัญถูกทำลายแล้วเราก็สามารถออกไปจากที่นี่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไม่เห็นทางออกเลยเจ้าอ้อนถอนหายใจตำแหน่งที่พวกเขาอยู่นั้นอยู่ใกล้กลับหุบเหวลึกที่เป็นทางเข้าเป็นอย่างมากเพียงแต่ตอนนี้หุบเหวที่ว่ายังไม่ปรากฏให้เห็นทุกๆคนต่างก็คิดแบบเดียวกันเพราะหลังจากแท่นบูชายัญถูกทำลายดินแดนนรกร้างแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงเมื่อครู่ทำให้หลายๆสิ่งเปลี่ยนแปลงไปเมื่อยามที่เฉินเซี่ยงบินมา เขาก็ไม่เห็นหุบเหวเช่นกันเฉินเซี่ยงรู้ว่ายังคงมีข่ายพลังที่ถูกสร้างโดยตัวตนผู้ยิ่งใหญ่แห่งนิกายฝ่ายปีศาจในดินแดนแห่งนี้อยู่ไอ้เด็กเหลือขอที่ทำลายแท่นบูชายัญเราจะจดจำเจ้าไว้จู่ๆกลับมีเสียงส่งผ่านฟากฟ้ามายังเฉินเซี่ยงและคนอื่นๆที่อยู่ภายในภูเขาเทพปีศาจได้หมายหัวเจ้าแล้วรอพวกข้าก่อนเถอะเสียงนั่นดังขึ้นอีกครั้งทำให้ทุกคนรู้สึกกังวลขึ้นเล็กน้อย เฉินเซี่ยงทำลายแท่นบูชายัญและจัดการปีศาจไปเป็นจำนวนมากแล้วตอนนี้ใครมันกำลังพูดอยู่ เฉินเซี่ยงส่ายศีรษะให้กับคนอื่นๆเพื่อบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงที่ดังอยู่นี้คืออะไร ยังไงซะช่วงนี้ก็ห้ามออกไปไหน ภูเขาลูกนี้มีข่ายพลังอยู่มันย่อมปลอดภัยมากกว่า เฉินเซี่ยงกล่าว เฉินเซี่ยงพักผ่อนเพราะเขาเหน็ดเหนื่อยจากการวิ่งไปนู่นมานี่เป็นอย่างมาก เสียงที่ได้ยินก่อนหน้านี้ดังมาจากแดนปีศาจ มีเพียงผู้ที่ดูหมิ่นเทพปีศาจเท่านั้นที่จะถูกมันหมายหัว คนที่หมายหัวก็คือผู้ที่ศรัทธาในเทพปีศาจ มีผู้ที่ศรัทธาในเทพปีศาจเป็นจำนวนมากและความแข็งแกร่งของพวกมันก็น่าสะพรึงกลัวเช่นกัน แต่ตอนนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวล เพราะเหล่าคนจากแดนปีศาจยังไม่สามารถมายังโลกใบนี้ได้ แต่เมื่อใดที่แดนสวรรค์ทั้งสามมาบรรจบกัน เมื่อนั้นเจ้าจะตกอยู่ในอันตราย เพราะผู้ที่ศรัทธาในเทพปีศาจต่างเป็นผู้ที่บ้าคลั่งโดยแท้เป่ยอยู่กล่าวเฉินเซี่ยงงบยักหน้าก่อนจะหลับตาลงแล้วเริ่มพักผ่อน ตอนนี้เขาอยู่ในห้องเพียงลำพัง คนอื่นๆก็รู้ว่าเฉินเซี่ยงเหนื่อยจึงไม่มีใครไปรบกวนเขา คนอื่นๆที่เหลือจึงทำหน้าที่เฝ้าระวังการเคลื่อนไหวรอบๆเท่านั้น เมื่อแท่นบูชายัญถูกทำลายไปบรรยายโดยรอบก็เงียบสงบเป็นอย่างมาก ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง1 เดือนพวกเขาก็จะออกไปจากดินแดนนรกร้างแห่งนี้ได้ เฉินเซี่ยงเองก็คิดว่าตอนนี้เหล่าศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจเองก็กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งเหมือนเช่นพวกเขา และเมื่อเวลานั้นได้มาถึงทั้งสองฝ่ายก็จะออกมาห้ำหั่นกัน แม้เหล่าศิษย์นิกายฝ่ายปีศาจจะอยู่ที่นี่มา3 ปีแล้วแต่พวกมันก็ยังไม่สามารถหาใครมาแทนที่คนที่ตายไปแล้วได้ ทั้งยังเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก หลังจากดูดกลืนปราณของศิษย์นิกายเช่าหวู่และศิษย์นิกายกระบี่ลึกล่ำก่อนจะดูดกลืนเอาจิตวิญญาณปีศาจมา เฉินเซี่ยงยังไม่ได้บ่มเพาะดีนัก ยามนี้ในห้องส่วนตัว เฉินเซี่ยงจึงเก็บตัวจึงบ่มเพาะด้วยจิตใจที่สงบ เขาต้องการวางรากฐานที่มั่นคงเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะหากเป็นเช่นนั้นมันจะสร้างปัญหาให้เขาเป็นอย่างมาก เมื่อบรรลุระดับ5ขอบเขตนักสู้แท้จริง เฉินเซี่ยงรู้ว่าในอนาคตย่อมไม่ง่ายที่จะทำให้เมล็ดธาตุที่อยู่ในรูปแบบปราณภายในตันเถียนเปล่งประกาย ซึ่งเมื่อเทียบกับปราณที่ใช้ในการทำให้พวกมันเปล่งประกายเมื่อครั้งที่ผ่านมา ต่อไปในอนาคตย่อมใช้ปราณมากกว่าเป็นอย่างมากเฉินเซี่ยงไม่อาจพึ่งพาเม็ดยาพื้นฐานจริงและเม็ดยาสร้างรากฐานได้มากนักเพราะเมื่อถึงยามนั้นเม็ดยาทั้งสองย่อมนับว่าค่อนข้างไร้ประโยชน์สำหรับเขาหากอยู่ในระดับ2หรือ3ขอบเขตนักสู้แท้จริงย่อมใช้เม็ดยาทั้งสองได้แต่ตอนนี้เฉินเซี่ยงอยู่ในระดับ5แล้วดังนั้นการใช้เม็ดยาทั้งสองย่อมเสียเปล่าหากมอบเม็ดยาทั้งสองให้กับนักสู้ระดับ10ขอบเขตนักสู้ บางทีอาจจะทำให้พวกเขาบรรลุเข้าสู่ขอบเขตนักสู้ได้เลยก็ได้เฉินเซี่ยงตัดสินใจว่าหลังจากที่เขากลับไป เขาจะขายเม็ดยาสร้างรากฐานเพื่อแลกเปลี่ยนพวกมันเป็นเงินแล้วจึงไปรวบรวมสมุนไพรที่จำเป็นต่อการสกัดกลั่นเม็ดยาธาตุแท้จริง ซึ่งมีเพียงเม็ดยาธาตุแท้จริงเท่านั้นที่จะทำให้เฉินเซี่ยงเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วตอนนี้เฉินเซี่ยงเป็นนักสู้ระดับ5ขอบเขตนักสู้แท้จริง ซึ่งการเพิ่มพูนความแข็งแกร่งอย่างฉับพลันเช่นนี้ไม่นับว่าเป็นเรื่องดีเฉินเซี่ยงตัดสินใจว่าจะพัฒนาในด้านอื่นๆด้วยเช่นการเลื่อนระดับเป็นนักปรุงยาระดับ5การสร้างอาวุธและศึกษารูปแบบวิญญาณ หลังจากศึกษาพลังวิญญาณแล้วเฉินเซี่ยงก็ทราบถึงความน่าสะพรึงกลัวของรูปแบบวิญญาณทำให้เขามีความคิดที่จะสลับรูปแบบวิญญาณลงไปยังเม็ดยา เพียงแต่ตอนนี้เฉินเซี่ยงยังคงไม่เชี่ยวชาญในเรื่องรูปแบบวิญญาณนักเพราะมันยังคงต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ทันใดนั้นเสียงคำรามดังกึกก้องพลันดังมาจนทำให้ภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือน ท่าทางของเฉินเซี่ยงเปลี่ยนไปในฉับพลันเขารู้ว่าสัตว์ที่ทรงพลังปรากฏตัวขึ้นแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ